สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมช่องคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาหาจับ จิ้งหรีดนะครับ บางคนก็เรียกว่ากิ้งก่งนะครับ แต่ผมเรียกจิ้งหรีดนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากติดฝนนะครับ โทรศัพท์ผมก็ โดนฝนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ทนน้ำนะครับ ที่นี่ก็ฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้มากับน้องผมนะครับ น้องผมก็เดินไปหาด้านนู้นแล้วนะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลลงมานะครับ ฝนตกหลายวันเลยนะครับ ผมก็หาไม่ค่อยไกลจากหมู่บ้านผมนะครับ เราเดินนี่เราต้องเดินระวังนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ อาจจะมีตะขาบนะครับ โอ้โหที่นี่นี่รกมากเลยนะครับ น้องผมก็อยู่ด้านนู้นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ ที่มีแสงนะครับ ตรงนั้นก็เป็นบ้านนะครับ ผมก็ได้เดินมาเจอเห็ดนะครับ เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเห็ดเมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปหาน้องผมนะครับ ที่นี่ก็อากาศเย็นนะครับ หนาวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ยินเสียงกบด้วยนะครับ ได้ยินเสียงอึ่งร้องด้วยนะครับ ตรงนี้มีแอ่งน้ำนะครับ ข้างๆเนี่ยครับ มันจะได้ยินเสียงแต่กบนะครับ อึ่งร้องเพียบเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหากิ้งก่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินมาหาน้องผมแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาจิ้งหรีดเป็นแบบนี้นะครับ สองที่เคว นี่น้องผมก็ได้3ตัวแล้วนะครับ นี่ก็น้องผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินมาเจอกับเขียดนะครับ ตัวเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาจิ้งหรีดต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกับน้องผมก็ได้ผึ้ง3ตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับเสียงจิ้งหรีดก็จะดังอีดเสียงนี้เลยนะครับ เสียงมันหายไปแล้วนะครับ กลางคืนนี้จิ้งหรีดจะออกมาจากรูนะครับ
ไปตามมา
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่ออีกเลยนะครับ เราต้องระวังตะขาบนะครับ ได้ปะ ได้ไหม ตอนนี้ก็เจอแล้วครับตัวหนึ่ง พอเวลาฝนตกหยุดนะครับ จิ้งหรีดนี้มันจะออกมานะครับ นี่เลยนะครับ
ไปกันต่อ
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ น่ามาจับดูดิ นี่นะครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับ จิ้งหรีดนะครับหรือว่ากิ้งก่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะหาต่ออีกเลยนะครับ
ข้าวข้อหนึ่ง
นี่ก็เป็น น้ำไหลลงมานะครับฝนตกนะครับ น้ำจากบนเขานู่นเลยนะครับ เดี๋ยวระวังนะ ตอนนี้นะครับผมก็หาได้เท่านี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะหาแค่พอกินนะครับผมจะไม่หาเยอะนะครับ นู่นก็เป็นแสงพระจันทร์นะครับ เฮ้ยเบส แสงอะไรวะ ตอนนี้นะครับผมก็เจอแสงอะไรไม่รู้นะครับปิดไฟดิเบส อยู่ด้านนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเดินตามดูนะครับ ไปคุย เจอไหมครับ มันลอยไปด้านนู้นเลยนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นแสงอะไรนะครับ เจอไหมครับ แสงหายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ แสงไฟก็ลอยไปนู่นแล้วนะครับ เป็นกระสือเปล่าไม่รู้นะครับ เมื่อกี้นะผมเห็นแสงไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แสงไฟก็ได้หายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจะไม่ไปยุ่งนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเป็นแสงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเห็นแสงอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นแสงอะไรนะครับ นี่ผมก็หาจิ้งหรีดได้เท่านี้นะครับ ผมจะหาแค่พอกินนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ